พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ท่านจะต้องมี แล้วก็เป็นขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจ นำไปใช้ในการเตรียมตัวสอบและถือว่าเป็นกฎหมายพื้นฐานในของการเป็นข้าราชการ ในเนื้อหาของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองจะมีอยู่สามฉบับเริ่มปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรื่องนี้อยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการสอบนะครับ ไม่ว่าท่านจะสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ท่านจะสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น แล้วก็ท่านที่จะสอบ ในตำแหน่งรองปลัดในระดับกลางที่เป็นการสอบเปลี่ยนสายงาน จากผู้อำนวยการกองคลังในระดับกลาง จากหัวหน้าสำนักปลัดในระดับกลาง ไปดำรงตำแหน่งเป็น รองปลัดในระดับกลาง ท่านจะต้องสอบ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นการสอบคัดเลือก เนื้อหาสาระนะครับ เราเริ่มต้นทำความเข้าใจ ในแบบทดสอบที่เป็นแบบทดสอบแบบ Google Form ในชุดนี้ จะมีทั้งหมดอยู่ สิบ ข้อ ท่านทำเสร็จครบ สิบ ข้อกดส่ง ก็ กดดูคะแนนว่าใน สิบ ข้อนี้เนี่ยท่านมีความเข้าใจถูกต้องตรงตามตัวของพระราชบัญญัติ ครบถ้วนหรือไม่อย่างไร ในข้อที่หนึ่งครับ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองฉบับที่สาม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลบังคับใช้เพื่อแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องใดเป็นสำคัญ ท่านเลือกข้อใด ตัวเลือกที่หนึ่งครับ เรื่องของการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครอง ตัวเลือกที่สองครับ ในเรื่องของการบังคับทางปกครอง ตัวเลือกที่สามในเรื่องของการแต่งตั้ง คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ตัวเลือกที่สี่เป็นเรื่องของการเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง ทีนี้ มามีข้อจดนี่ก่อนครับว่าในฉบับที่สามเนี่ยก็ถามว่ามีผลบังคับใช้เพื่อแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องใดเป็นสำคัญ เหมือนกับท่านต้องรู้เหตุผล ในการตราพระราชบัญญัติ ว่า พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีเหตุผลในการตรากฎหมายนี้อย่างไร ในตัวของ พระราชบัญญัติวิธี ปฏิบัติราชการทางการปกครอง ฉบับที่สอง มีเหตุผลในการตรากฎหมายนี้อย่างไร ฉบับที่ สามมีเหตุผลในการตรากฎหมายฉบับนี้อย่างไร เมื่อท่านเข้าใจในในเหตุผลเนี่ย ท่านก็จะได้คำตอบในข้อนี้ได้อย่างถูกต้องว่า ในฉบับที่สามเนี่ย ท้ายของตัวพระราชบัญญัติจะบอกเหตุผลเอาไว้นะครับ ว่าการบังคับใช้ทางปกครองเนี่ย ยังยัง มีข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้หน่วยงานของรัฐเอง เสียโอกาส ในหลายประเด็นเขาก็เลย ตราพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองขึ้นมาเพื่อที่จะ ไปบังคับ ให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครอง นี่คือคำตอบของข้อนี้ ซึ่งรายละเอียดว่าเหตุผลความชัดเจนเนี่ย เราต้องไปดูในเหตุผลของการตราพระราชบัญญัติซึ่งจะมีอยู่ท้ายๆของตัวบทนะครับซึ่งคนที่อยู่ในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบเนี่ยจริงๆแล้วเพื่อเริ่มต้น ด้วยการ ให้ไปทำความเข้าใจในเหตุผล เมื่อเราทำความเข้าใจในเหตุผลเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจในภาพรวมเหมือนกับข้อหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขาถามถึงในภาพรวมว่าเอ๊ะตกลงแล้วในตัวของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองเนี่ยเขามีภาพรวมอย่างไรแบบนี้นะครับ มาดู คำถามที่สองครับ กรณีที่มีการฝ่าฝืนคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้มีการชำระเงิน หากเจ้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครองต้องบังคับ ทางปกครองท่านจะดำเนินการอย่างไรเป็นลำดับแรก ในคำถามที่สองนี้นะครับ พี่วุฒิอธิบายให้เกิดความเข้าใจแบบนี้ครับว่า กรณีที่มีการฝ่าฝืนคำสั่งทางปกครองจำจะต้องมีการบังคับให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองถ้าข้อสอบเปลี่ยนคำถามว่าการบังคับทางปกครองเนี่ย ใครเป็นผู้ที่มีอำนาจในการบังคับให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครอง คำตอบนะครับต้องตอบว่า เจ้าหน้าที่ครับ หรือ ข้อสอบไปถามว่า คำสั่งทางปกครองกระทำโดยใคร ถ้าถามว่าคำสั่งทางปกครองกระทำโดยใครคำตอบนะครับเราจะต้องตอบว่าเจ้าหน้าที่ครับเป็นผู้ที่ ทำคำสั่งทางปกครอง คำสั่งทางปกครองออกโดยใครตอบออกโดยเจ้าหน้าที่ การบังคับให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองใครมีอำนาจในการบังคับตอบเจ้าหน้าที่ แล้วหากเจ้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง ต้องดำเนินการ ให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองกรณีที่ฝ่าฝืนไม่ชำระเงิน จะต้องมีหนังสือ แจ้งเตือนก่อน ภายในระยะเวลาที่กำหนดซึ่งใน รายละเอียดในตัวบทระบุไว้ชัดเจนนะว่า จะต้องไม่น้อยกว่า ไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน ใน ข้อนี้ตอบตัวเลือกที่ สามนะครับไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน เมื่อครบเจ็ดวันแล้วนะครับก็จะเป็นเหตุผลที่นำไปสู่ การบังคับ ให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครอง แล้วก็รวมไปถึงการยึดอายัดทรัพย์สินในขั้นตอนต่อไปนะครับ ดูตัวอย่างข้อที่สามครับ หากคำสั่งทางปกครองกำหนดให้มีการกระทำ หรือละเว้นการกระทำแต่ผู้รับคำสั่งเพิกเฉย มาตรการทางมาตรการบังคับทางปกครอง ในเรื่องของค่าปรับทางปกครอง ด้วยค่าปรับบังคับการนะครับ มีการกำหนดเพดานสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่ ต่อวัน คำตอบก็คือไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันหรือค่าปรับต่อวันนะ ในคำถามที่สี่ครับ เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจดำเนินการบังคับทางปกครองตามฉบับนี้ ก็คือพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง มีอำนาจหน้าที่ตามข้อใด เจ้าที่ผู้มีอำนาจในการดำเนินการบังคับ ให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะครับก็จะมีอำนาจในการสืบหาทรัพย์ของลูกหนี้ ตามคำสั่งทางปกครองได้นะครับ และการสืบหาทรัพย์เนี่ย ถ้าหากว่าเจ้าที่ไม่สืบเองเจ้าที่ให้เอกชนเข้ามาสืบได้ โดยมีเงื่อนไขของวงเงินครับว่าวงเงินเท่าไหร่ ที่เจ้าหน้าที่สามารถที่จะให้นักสืบเอกชนเนี่ย เข้ามา สืบหาทรัพย์ให้ได้ ก็เป็น เรื่องที่ถือว่าน่ากลัวเลยนะครับเพราะว่าเป็นกฎหมายที่ระบุว่าให้ภาคเอกชนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา สืบหาทรัพย์ แทนหน่วยงานของรัฐได้เนื่องจากว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็บอกว่าอาจจะเป็นหน่วยงานที่ ไม่มีความเชี่ยวชาญ ในทุกๆหน่วยงานเนี่ยอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการการ บังคับให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองหรือการการสืบหาทรัพย์ ซึ่งในตัวบทในกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าให้นักสืบเอกชนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา สืบหาทรัพย์ได้ นะครับ แต่ก็มีวงเงินนะในรายละเอียดวงเงินเดี๋ยวไปดูกันในตัวบทนะครับ ในคำถามที่ห้าครับ การบังคับทางปกครองในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ มีอายุความในการยึดอายัดหรือขายทอดตลาดทรัพย์สิน ภายในกี่ปีนับแต่วันที่คำสั่งทางปกครองเป็นที่สุด ในข้อนี้ จะแยกระหว่างการยึดอายัด กระทำได้ภายในสิบปี ในการสืบหาทรัพย์การที่ให้นักสืบเอกชนเข้ามาสืบหาทรัพย์เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีเวลา ในการสืบหาทรัพย์ แล้วก็ตามยึดอายัดทรัพย์เนี่ย สิบปีครับ มีเวลาในการสืบหาทรัพย์ตามยึดตามอายัดทรัพย์เนี่ยสิบปี ในข้อที่ ห้า ตอบตัวเลือกที่ สามนะครับสิบปี ในคำถามที่หกครับ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่เห็นว่าตนเองไม่มีความเชี่ยวชาญเห็นไหม ที่จะไปยึดอายัดทรัพย์สิน สามารถจะร้องขอให้หน่วยงานใดดำเนินการแทนได้ ท่านจะเสนอชื่อหน่วยงาน หน่วยงานใด ในข้อนี้นะครับ สามารถที่จะให้ทั้งภาคเอกชนหรือให้หน่วยงานของรัฐที่เขามีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องของการบังคับคดี เพื่อที่จะให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครอง ก็ในข้อนี้ สามารถที่จะ ให้กรมบังคับคดี เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ เข้าไปช่วยในการสืบหาทรัพย์ได้นะครับ แล้วก็บังคับ ให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองได้ หรือนอกจากให้กรมบังคับคดีแล้วนะครับ นักสืบเอกชน ก็สามารถที่จะให้นักสืบเอกชนนะครับ เข้าไปสืบหาทรัพย์ได้ ในรายละเอียดว่าในเงื่อนไขของการที่จะให้นักสืบเอกชนเข้าไปสืบหาทรัพย์ มีเงื่อนไขอย่างไรเนี่ยพี่วุฒิและเพื่อนจะอธิบายในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบให้นะครับ เรื่องนี้สนุกครับ ยากแต่สนุกนะ ประการต่อมาครับ การสั่งพักใบอนุญาตหรือการใช้มาตรการอื่นเพื่อบังคับให้ปฏิบัติตามคำสั่งทางปกครองเนี่ย จัดอยู่ในหมวดใด ท่านจะจำแนกอย่างไร ในเรื่องของการ สั่งพักใบอนุญาตหรือการบังคับให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครอง หรือการใช้มาตรการอื่นเพื่อบังคับให้ปฏิบัติตามคำสั่งทางปกครองอยู่ในเรื่องของการบังคับทางปกครอง ในกรณีที่ให้กระทำการหรือละเว้นกระทำการ ในข้อที่เจ็ด ตอบข้อที่สาม ข้อที่แปด <coughs> ผู้ใดที่ ได้รับคำสั่งทางปกครองให้มีการชำระเงินแล้ว จงใจย้ายทรัพย์สิน หนี เพื่อไม่ให้ถูกบังคับทางปกครอง จะได้รับโทษ ตามข้อใด ท่านจะระบุโทษอย่างไร โทษที่ระบุเอาไว้ในตัวของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยก็คือจำคุกไม่เกิน สองปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับในข้อที่แปดตอบตัวเลือกที่สี่ครับ ในข้อที่เก้า กรณีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปในสถานที่เพื่อยึดทรัพย์สิน แต่เจ้าบ้านไม่อยู่ แล้วก็ปิดบ้านเอาไว้ เจ้าหน้าที่มีอำนาจตามกฎหมายอย่างไร ถ้าหากว่าเข้าไป เพื่อที่จะยึดทรัพย์ แล้วเจ้าบ้านไม่อยู่ ในกรณีนี้นะครับ สามารถทำได้นะครับ โดยให้ดำเนินการต่อหน้า ผู้ปกครองท้องที่ ตามภาษาของกฎหมายนะครับ หรือพยานอย่างน้อยสองคนครับ แล้วก็มีอำนาจเปิดสถานที่นั้นคือจะไปยึดทรัพย์อยู่แล้วแต่เจ้าบ้านรู้ตัวก่อน หนีก่อนนะครับแล้วก็ ปิดบ้านเอาไว้ <coughs> เจ้าที่ก็สามารถที่จะ ดำเนินการต่อไปได้นะครับต่อหน้า ผู้ปกครองท้องที่ก็จะมีตำรวจมี ผู้ที่ เป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีพยานหรือว่ามีพยานอย่างน้อยสองคน แล้วก็มีอำนาจ เปิดสถานที่ตรงนั้น ในข้อที่เก้าตอบตัวเลือกที่สาม ในคำถามที่สิบครับเมื่อมีการยึดทรัพย์สินมาแล้วเนี่ยเจ้าที่จะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปเพื่อที่จะให้ได้เงินชำระหนี้ ตามคำสั่งทางปกครอง เมื่อยึดมาแล้วนะครับก็สามารถที่จะเอาไป <coughs> ขายทอดตลาดตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ในการขายทอดตลาดถ้าหากว่าขายไปแล้ว ได้ เงินมาเพียงพอต่อการชำระหนี้ คดีนี้ก็จบคำสั่งปกครองนี้ก็จบนะครับ แต่ถ้าหากว่าได้เงินมา เกินกว่ามูลค่าหนี้ก็ต้องคืนส่วนต่างให้กับเจ้าของของทรัพย์ หรือถ้าหากว่าขายไปแล้วได้เงินน้อยกว่ามูลค่าหนี้ ก็จบกันแค่นี้เหมือนกันนะครับ แบบทดสอบสิบข้อนี้นะครับ ท่าน ฝึกทำทวนได้หลายรอบ ท่านเข้าไปดาวน์โหลดในกลุ่มไลน์นี้นะครับซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่ พี่วุฒิและเพื่อนจะใช้เป็นพื้นที่ในการฝึกฝนเรียนรู้ ข้อมูลต่างๆเทคนิคในการสร้างความเข้าใจในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งปีสามเก้า แล้วก็ฉบับล่าสุดด้วยนะครับรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆในการปฏิบัติให้เป็นไปตาม พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ข้อสอบชุดนี้ ดาวน์โหลดได้ในกลุ่มไลน์นี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อน ท่านสามารถที่จะเลือกวิธีการในการเตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้ ด้วยรูปแบบออนไลน์ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์นี้ไว้นี้สวัสดีครับ